โอ้โหสี แม่ที่ติดกระทะเนี่ยหอม อร่อยนักแร ครับสวัสดีครับ ลูกถ่ายแม่ทำbyนายทรายนะครับ วันนี้เราจะมาทำ ผัดซีอิ๊วหมูนุ่ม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  จะแอคโคตร แบบแรกนะครับ ใส่น้ำมันหมูกับกากหมูนะครับ กระเทียมทุบครับ แล้วก็ เต้าเจี้ยว ระวังมันเด้งด้วยนะครับ ใส่เต้าเจี้ยวแล้วมันชอบเด้ง หมูครับ โอ้ หอม นี่เราผัดจานเดียวนะครับ โอ้โห หอมมานี่เลยนะฮะ เส้นครับ เส้นใหญ่ ซีอิ๊วดำเล็กน้อย ผัดผัดผัด เราจะทำแบบปรุงรสเลยนะครับ น้ำปลา แล้วก็ น้ำมะนาวครับ คะน้าครับผม ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย จากหน่อย เดี๋ยวไอ้นารามันกินด้วยฮะลืมไป เกือบลืมแม่ไข่ ทุกวัน 2 ฟองนะฮะ ปรุงคร่าวๆก่อนนะครับ น้ำตาลทราย พริกป่นเล็กน้อยนะครับ นารามันจะ4 ขวบแล้วมันกินอยู่เผ็ด โอ้โหสี แม่ที่ติดกระทะเนี่ยหอม อร่อยนักแร เป็นอันเสร็จนะครับ ผัดซีอิ๊วหมูนุ่ม ใส่จานเลย บ้า สีมันน่ากินจังเลย แม่ขอพริกไทยหน่อยครับ โรยพริกไทย ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ผัดซีอิ๊วหมูนุ่ม หากชอบก็กดติดตามสั่นกระดิ่งให้หน่อยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำลาไปก่อน สวัสดีครับ